เราเข้าสู่ช่องบาร์ก็เก้าอีกแล้วนะคะอ๋อก็คือตอนนี้นะครับเราก็จะอยู่ในเกมโซลา r s สมัซึ่งตอนนี้เรามีโลกที่เป็นน้ำนะครับถามว่าปลดล็อกยังไงนะครับส่วนใหญ่เราก็จะต้องดูโฆษณานะคะเพื่อปลดล็อกเนะี่ยอันนี้ผมก็ดูโฆษณามาก็เลยได้ปลดล็อกมนาะโอเคนะอย่างแรกที่เราจะลองทำาย่า ก็คือการยิงเข้าไปอ่ัอน,นี้คือความยากของมันคือนะคะมันจะสามารถปั้นตัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้พอเราปาดไปแต่มันจะเล็กลงเล็กลงนะครับถ้าทุกคนสังเกตมันจะเล็กลงนิดหน่อยไปเอานี้ไปเยอะๆเลยมาดูกันว่ามันจะเป็นโอ้โหเหมือนเหมือนกอซิล่าเลย ราขออลกด้านนึงดีวกว่าเนีย่ยทุกคนสังเกตไหมแบบโลกน้ํามันจะเล็กลงเรื่อยๆเราจะแบบทาให้มันเล็กจิ๋วเลยถ้าทุกคนสังเกตตอนนี้มันเล็กมากเอาใหม่เอาอีกจะแบบเอาไปเยอะๆเลยนะหูหูหูมาเรื่อยๆเลยเนีย่ยทุกคนสังเกตเห็นปะ มันค่อยๆหุบเล็กลงเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวรอจนตอนมันเล็กเลยนะครับตอนนี้ถ้าทุกคนสังเกตมันเล็กลงมากทุกคนอ่ะดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอผมยิงไปมันเล็กลงมาทุกคนรอรอรอดูแบบช้าๆเห็นไหมเห็นไหมทุกคนสังเกตดิมันมันค่อยๆเล็กลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันค่อยๆเล็กลงเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นปะมันค่อยๆเล็กลงอ่ะ นี่ไงเราถึงว่าทำลายได้เลยตอนนี้ผมเลเวลเแล้วนะไดซูล่าสเมธโอเคตอนนี้มันกำลังเล็กลงเรื่อยๆต่อไปจะเป็นอันไหนเดีจะเป็นดาวผีไดมไหมอ่ะดาวผีโอเคอันนี้เหมือนว่ามันจะเป็นแบบอันใสๆนะอ๋อันนี้คืออ๋อได้หลุมดำได้อะไรใหม่เต็มมาหมดเลย อ่ะดูดูอันที่ได้ใหม่นี่เพราะว่าเราเนี่ยได้ไปปลดล็อกระดับเจ็ดไมันคืออะไรวีเท่กว่าเดิมนะอันอันอันนี้อันใหม่นะทุกคนอันนี้อันเดิมอ่ะออกแนวคล้ายๆกันนี่อันนี้คือสีม่วงคันเดิมแล้วก็อันนี้อันแล้วก็สีนี้อันใหม่โอ้อันใหม่ใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ รอมันกินทั้งหมดกอนอันใหญ่ดูเหมือนจะ,จะใหญ่กว่าเยอะนะอันใหม่ใหญ่มากอุ้ยแล้วมันใหญ่เกินไปไหมแลมันใหญ่มากลเลยนะทุกคนไอ้ดาวนี้ก็ไม่ได้เล็กลงนะมันก็จะเป็นแบบทำลายเหมือนเดิมมาดาวผีใช่ไหมต้องเจออะไรมั่วหมวก ีนเอาหมาด้วยมาดูกันว่าดาวนี้จะรับมือไหวไหม <c oughs> ตัวนี้ดาวนี้ก็ค่อยถูกทำลายแล้วนะออันนี้คือถ้าผมเปิดเสียงจะดัง,ดงกว่านี้ฟังนา คนรอฟังนะอันนี้เราเบิดนะอันนี้เขาเปิดเสียงดังสุดแล้วนะรอฟังคือแบบดังมากเนี่ยนเสียงมันคือแบบอ่ะลองเราใช้ด้วยกันมาที ปิดเสียงให้เหลือประมาณนี้โอเคก็เดี๋ยวรอไว้ตอนหน้าตอนหน้าเดี๋ยวผมจะมาปลดล็อกโลกบล็อกแล้วก็เป็นดาวคข,ขนมปังแล้วก็มีฟักทองอะไรอะฟักทองเพรนิตอะไรสักอย่ยางนะครับโอเคเดี๋ยวเรานี่งไงดาวแฮมป์ตก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะโอเครอก่อนนะรอบหน้าผมจะมาปลดล็อกนะบา,บาย